ต่อไปค่ะข้อ4เขาบอกว่าให้เขียนสูตรแล้วก็เรียกชื่อพร้อมทั้งระบุชนิดของสารประกอบในการรวมตัวกันกับธาตุคลอรีนของธาตุดังต่อไปนี้ ก็คือมารวมกับคลอรีนแหละอันนี้ก็คือลิเธียมค่ะลิเธียมมาเจอกับคลอรีนหนูก็จัดการเลย ลิเธียมอยู่หมู่1คลอรีนอยู่หมู่7หนูก็คูณไขว้ปุ๊บหนูก็จะได้ลิเธียมคลอไรด์เนาะชื่อเขาคือลิเธียมค่ะ ลิเธียมคลอไรด์แล้วเขาเป็นสารประกอบอะไรด้วยนะไอออนิกเพราะว่าเจ้านี่เป็นอะโลหะไอ้เจ้านี่เป็นโลหะลิเธียมเป็นโลหะแล้วก็คลอรีนเป็นอะโลหะนั่นเองอ่ะตัวต่อไปโบรอนโบรอน B โบรอนค่ะโบรอนแล้วก็คลอรีนโบรอนอยู่หมู่3 3บวกค่ะแล้วก็คลอรีน1ลบเหมือนเดิมค่ะหนูก็จะได้สูตรคูณไขว้เป็นอะไรคะ BCl ห้อย3จ้า ซึ่งเฮ้ยอันนี้คือข้อยกเว้นอันนี้คือโบรอนจำได้ไหมดังนั้นเวลาเรียกชื่อค่ะโบรอนไตรคลอไรด์ค่ะเขาเป็นโควาเลนต์ธรรมดาหมู่3เด็กๆจะบอกว่าเอ้ยเขาเป็นโลหะนะแต่เขาเป็นข้อยกเว้นโอเคดอกจันไว้อีกนิดนึงเอาไปไนโตรเจนก็ไนโตรเจนค่ะไนโตรเจนเป็น3บวกแล้วก็คลอรีนเป็น1ลบเช่นเดียวกัน แล้วก็ไปคูณไขว้ปุ๊บเรียบร้อยก็จะได้เป็น NCl ห้อย3ค่ะซึ่งไนโตรเจนก็เป็นอะโลหะคลอรีนก็เป็นอะโลหะดังนั้นอ่านตัวห้อยด้วยดังนั้นอ่านว่าไนโตรเจนไตรคอนะไตรคลอไรด์ค่ะเขาเป็นสารประกอบโควาเลนซ์ค่ะต่อไปแมกนีเซียมค่ะแมกนีเซียมหมู่2 2บวกค่ะมาเจอกับคลอรีนค่ะชุบนี่คูณไขว้กับคลอรีนคลอรีน1ลบเหมือนเดิมค่ะดังนั้นกลายเป็นแมกนีเซียมคลอไรด์ไม่ต้องอ่านตัวห้อยนะแมกนีเซียมคลอไรด์โอเคเขาเป็นไอออนิกเขาว่าแมกนีเซียมของเราเป็นโลหะนั่นเองต่อไปอะลูมิเนียมเนาะอะลูมิเนียมหนูก็ Al เนาะ Al หนูอยู่หมู่3บวก3ค่ะแล้วก็ไปเจอกับคลอรีนลบเหมือนเดิมค่ะกลายเป็นอะลูมิเนียมคลอไรด์ค่ะเพราะว่าอะลูมิเนียมเป็นโลหะก็จะเป็นไอออนิกไม่ต้องอ่านตัวห้อยอะลูมิเนียมคลอไรด์ ดังนั้นเป็นไอออนิกเรียบร้อยอ่ะข้อต่อไปจ้าข้อที่5เนี่ยเขาให้เปรียบเทียบสมบัติของสารประกอบที่เกิดจากหมู่2แล้วก็หมู่6กับใครกับสารประกอบที่เกิดจากไฮโดรเจนแล้วก็หมู่6ตามประเด็นดังต่อไปนี้เด็กๆก็มาดูถ้าหมู่2ครูเอให้เป็น x เนาะหมู่2เป็นบวก2ค่ะหมู่6ครูเอให้เป็น y แล้วกันหมู่6ก็เป็น2ลบเวลาเด็กๆคูณไขว้เด็กๆก็จะได้เป็น X Y ไปเลยเพราะว่าเขาเป็น2กับ2มันตัดทอนได้อยู่แล้วทีนี้พอมาเจอกับไฮโดรเจนหมู่6เนาะให้เป็น Y เหมือนเดิมค่ะเป็น2ลบเหมือนเดิมแล้วก็มาเจอไฮโดรเจนไฮโดรเจนเป็นบวก1ชุบเวลาที่หนูเขียนสูตรออกมาหนูก็จะได้เป็น X ห้อยเป็นไฮโดรเจนเนาะไฮโดรเจนห้อย2แล้วก็ Y ทีนี้เขาถามว่าอัตราส่วนจำนวนอะตอมของธาตุที่รวมกันเป็นสารประกอบเป็นอย่างไรถ้าเป็นอัตราส่วนระหว่างหมู่อะไรเนี่ยหมู่2กับหมู่6อัตราส่วนตรงนี้ก็คือ1ต่อ1โอเคเนาะดังนั้น อันแรกคือหมู่2กับหมู่6เนี่ยอัตราส่วนค่ะอัตราส่วนที่จำนวนอะตอมที่มารวมกันกลายเป็นสารประกอบอัตราส่วนของเขาจะเท่ากับ1ต่อ1ค่ะแต่ถ้าเป็นกับไฮโดรเจนใช่ไหมกับไฮโดรเจนหมู่6กับไฮโดรเจนหมู่6กับไฮโดรเจน หมู่6กับไฮโดรเจนแสดงว่าเป็น1ต่อ2นั่นเองคือหมู่6ใช้ไป หมู่6กับไฮโดรเจน หมู่6กับไฮโดรเจนเด็กๆก็ดูสูตรเขาเลยหมู่6มีอยู่1ไฮโดรเจนเป็น2ค่ะอัตราส่วนที่จะมารวมกันเป็นสารประกอบเนาะอันนี้คือไฮโดรเจนกับหมู่6เด็กๆก็จะได้เป็น1 2ต่อ1เนาะ2ต่อ1ก็คือไฮโดรเจนขึ้นก่อนค่ะไฮโดรเจนใช้2ค่ะแล้วก็หมู่6ใช้1นั่นเองต่อไปจุดเดือดจุดหลอมเหลวค่ะจุดเดือดจุดหลอมเหลวเด็กๆก็ต้องมาดูว่าเอ้ยเขาเป็นสารประกอบอะไรเจ้าเนี่ยหมู่2หมู่2เป็นโลหะถูกต้องปะแล้วก็มาเจอกับอะโลหะอันนี้เป็นไอออนิกนี่ไอออนิกค่ะส่วนเจ้านี่ไฮโดรเจนก็เป็นอะโลหะหมู่6ก็เป็นอะโลหะดังนั้นเจ้านี่เป็นโควาเลนต์ค่ะดังนั้นจุดเดือดจุดหลอมเหลวของตัวที่กรุ๊ปที่1อ่ะนะครูเอให้เป็นกรุ๊ปที่1อันนี้เป็นกรุ๊ปที่2ค่ะกรุ๊ปที่1จะมีค่าสูงกว่ากรุ๊ปที่2ค่ะเพราะว่ากรุ๊ปที่1เขาเป็นไอออนิกแล้วกรุ๊ปที่2เขาเป็นโควาเลนต์ธรรมดาไอออนิกจะสูงกว่าโควาเลนต์อยู่แล้วต่อไปการนำไฟฟ้าเมื่ออยู่ในสถานะของเหลวค่ะกรุ๊ปที่1เนี่ยเขาจะนำไฟฟ้าได้ไฟฟ้าได้เมื่อ หลอมเหลวเนาะเมื่อหลอมเหลวค่ะแต่ถ้ากรุ๊ปที่2เนี่ยไม่นำไฟฟ้า ไม่นำไฟฟ้าเพราะว่าเขาเป็นโคเวเลนต์นะโคเวเลนต์ไม่นำไฟฟ้าทุกสถานะนั่นเองโอเคต่อไปค่ะข้อที่6ค่ะเขาให้ระบุอะไรข้อที่6เขาให้ระบุชนิดของพันธะแล้วก็แรงยึดเหนี่ยวที่สำคัญระหว่างโมเลกุลหรืออนุภาคของสารต่อไปนี้อันแรกค่ะอุ้ย Fe นี่ก็ต้องเป็นพันธะอะไรแล้วโลหะนี่โลหะต่อไป HF ค่ะเฮ้ย HF มีพันธะอะไรอยู่เป็นสารประกอบชนิดพันธะอะไรเนี่ยพันธะโควาเลนต์ใช่ไหมโควาเลนต์ค่ะซึ่งโควาเลนต์นี้พันธะมีพันธะมีแรงเนาะมีแรงค่ะมีแรงอะไรอยู่ด้วยมีแรงพันธะไฮ โดรเจนค่ะ คือพันธะไฮโดรเจนจะเกิดกับธาตุสามธาตุเท่านั้นคือไฮโดรเจนไปเจอกับ F O แล้วก็ N อ่ะต่อไป CO ค่ะ CO2 อันนี้เป็นสารประกอบโคเวเลนซ์ มีแรงที่อยู่ในนั้นก็จะมีแรงแผ่กระจายลอนดอน เพราะว่าเขาเป็นโมเลกุลที่ไม่มีขั้วโอเคเนาะดังนั้นมีแรงแผ่กระจายลอนดอนชุบต่อไปค่ะ H2O ค่ะ H2O ก็เป็นโคเวเลนต์นะ แต่เป็นโคเวเลนต์ที่มีขั้ว ดังนั้นเขาจะมีแรงที่เป็นแรงยึดเหนี่ยวในโมเลกุลเขาก็คือมี แรงระหว่างขั้วเนาะมีแรงระหว่างขั้วด้วย มีลอนดอนอ่ะครูเอเขียนมีลอนดอนด้วย แล้วก็มีแรงระหว่างขั้วด้วย และที่สำคัญเขามี O กับ S แสดงว่าเขามีพันธะไฮโดรเจนด้วย ต่อไปอีกตัวหนึ่งค่ะคือ KCl หุ้ย KCl นี่เป็นพันธะไอออนิกไอออนิก ต่อไปค่ะ NCl3 ค่ะ NCl3 นี่เป็นโคเวเลนต์เนาะเป็นโคเวเลนต์ค่ะ แล้วเป็นโคเวเลนต์แบบมีขั้วด้วย แสดงว่าเขามีแรงระหว่างขั้วนั่นเองอ่ะเรียบร้อย
ให้เขียนโครงสร้างลิวอิสแล้วก็ บอกสภาพขั้วของพันธะ สภาพขั้วของโมเลกุลพร้อมทั้งบอกรูปร่างของสารต่อไปนี้ด้วยเนาะรูปร่างของสารต่อไปนี้ด้วยตัวแรกคือ BCl3 แสดงว่า B เป็นอะตอมกลาง Cl อยู่ล้อมรอบ Cl อยู่ล้อมรอบ Cl อยู่ล้อมรอบ คนที่มีค่า EN สูงกว่าก็คือ Cl ดังนั้น ประจุเนาะประจุไปทางฝั่งนี้จะเป็นขั้วลบเนาะครูเอใส่สัญลักษณ์ให้ หัวลูกศรจะไปหาขั้วลบนะคะ ดังนั้นหัวลูกศรไปหาขั้วลบค่ะ หัวลูกศรไปหาขั้วลบ อันนี้คือสภาพขั้วแล้วต่อไปเขาให้ แล้วเขาให้เขียนรูปร่างถูกต้องไหมเขาให้เขียนรูปร่างด้วยว่าเป็นรูปร่างอะไร อันนี้ก็เป็นสามเหลี่ยมอะไรเลย สามเหลี่ยมแบนราบทำไมถึงเป็นสามเหลี่ยมแบนราบก็เขาโบรอนอยู่หมู่ 3 หมู่ 3 ไปแล้ว 3 มันหมดเลยเนาะซึ่งโมเลกุลของ BCl3 นี้เป็นโมเลกุลที่ ไม่มีขั้วแต่พันธะเราเป็นไง พันธะมีขั้วโอเค ต่อไปอาร์เซนิกค่ะ AS กับ Al5 นี่ AS เป็นอะตอมกลาง Cl Cl5 ตัว 1 2 3 4 แล้วก็ 5 สภาพขั้วก็ต้องไปหา Cl เพราะว่า Cl เขามีค่า EN สูงกว่า ดังนั้น Cl จะเป็นขั้วลบ แล้วก็อาร์เซนิกของเราจะเป็นขั้วบวกนั่นเองปึ๊บพันธะนี้มีขั้วไหมคะ พันธะนี้พันธะมีขั้วค่ะ แต่โมเลกุลของเราไปดูซิอาร์เซนิกอยู่หมู่ 5 หมู่ 5 ไปแล้ว 1 2 3 4 แล้วก็ 5 หมดปะหมดค่ะ รูปร่างของเขาก็จะเป็น P ระมิดจ้าฐานอะไรนะจ๊ะฐานสามเหลี่ยมนั่นเองเขาอยู่หมู่ 5 ค่ะ 5 1 2 3 4 5 ไปหมดเลย ดังนั้นไม่เหลืออิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวก็เลยเป็นพีระมิดฐานสามเหลี่ยมแล้วก็โมเลกุลนี้เป็นโมเลกุลที่ไม่มีขั้วด้วยโอเค ต่อไปซิลิคอนค่ะซิลิคอนแล้วก็คลอรีน4ตัว1ค่ะ2 3แล้วก็4เหมือนเดิมค่ะประจุลบขั้วลบขั้วลบขั้วลบ4ขั้วลบก็เป็น Cl ค่ะขั้วบวกก็เป็น Si เพราะว่า Cl เขามีค่า EN สูงกว่าดังนั้นเขาจะแสดงขั้วลบฝั่งนี้ก็จะเป็นขั้วบวกทีนี้ไปดูว่าเฮ้ยซิลิคอนเขาอยู่หมู่4จ้าเขาอยู่หมู่4ค่ะหมู่4ไปแล้ว1 2 3 4เอ้ยหมดเลยค่ะถ้าหมดแบบนี้แสดงว่าพันธะเขามีขั้วนะพันธะมีขั้วแต่โมเลกุลรวมแล้วโมเลกุลไม่มีขั้วเพราะว่าไม่เหลืออิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวแล้วก็โมเลกุลนี้เป็นโมเลกุลที่สมมาตรสามารถพลังงานพันธะสามารถหักล้างกันได้หมดเรียกว่าทรงสี่หน้าต่อ